รถตู้ Toyota Commuter นะครับใช้งานไปแล้ว 520579 หรือ 520,579 กิโลเมตรเข้าเช็คตอนบ่าย 2:05 น.ลองเร่งเครื่องนะฮะตอนนี้ความร้อนเครื่องยนต์ปกติ ครับไปได้เลยครับไปได้เลย
เดี๋ยวคุยกันต่อเนาะ
เดี๋ยวส่งคลิปที่เก็บประวัตินี้ให้
ได้ค่ะ
ตอนนี้ ลองเดินเบานะฮะความเย็นลงมาที่9องศา อุณหภูมิในรถ34นะฮะ แก๊ปมารับแล้วฮะ เดี๋ยวเราเช็ครถกันก่อนเนาะเก็บประวัติก่อนนะครับ อาการ AC กระพริบนะฮะ แต่ตอนนี้ ยังไม่กระพริบ ตอนนี้ยังทำตัวดีอยู่ เดี๋ยวจะได้ถอดตรวจเช็คนะฮะ ดูว่ามันมีปัญหาระบบไฟระบบอะไรไหมนะฮะ สวิตช์นะตัวนี้นะฮะโยกได้ ก็แก๊กก็แก๊กนะฮะ เสียงพัดลมเวลาเปิด speed 4เนี่ย ลมมันอั้นๆตันๆนะครับ อันนี้ speed 4นะ เดี๋ยวจะได้ส่องกล้องดูนะครับ ตู้แอร์สภาพไหนนะครับ ความเย็นตอนนี้อยู่ที่ 11.3 องศานะครับ ตอนนี้ AC ยังไม่กระพริบนะฮะ ความเย็นวัดตู้หน้าตู้หลังนะฮะตอนนี้ตู้หลังลงมา 22 ตู้หน้าได้อยู่ 15 เองนะฮะ ความเย็นไม่แม่นยำนะฮะ เดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ไม่เย็นนะฮะ รอบเดินเบาครับ ตอนนี้ลองวิ่งนะครับ ความเย็นตู้หน้านะฮะ ลงมาที่ 9 องศา ตู้หลังตอนนี้ลงมา 13 นะครับ ตู้หน้าได้ 9 วันนี้ลองวิ่งกัน ตู้หน้า ความเย็นลงมาที่ 8 องศา ตู้หลังได้อยู่ 12 นะครับ
รถตู้ Toyota commuter ค่ะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นค่ะตอนนี้ช่างจับเกจวัดค่าการทำงานวัดความเย็นค่ะ ตาแก้วดำมากๆค่ะ เดินเบานะคะ ค่าด้าน low อยู่ที่ 50 high อยู่ที่ 200 ค่ะ รถผ่านการใช้งาน 520,581 กิโลเมตรค่ะ ตรวจเช็คกันตอนบ่าย 3:53 นาทีค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมค่ะ ตู้หน้าได้อยู่ที่ 15 องศา ตู้หลังได้อยู่ที่ 16 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ 36-37 องศาค่ะ ตู้หน้าลงมาที่ 14 องศาค่ะ ในส่วนของรถตู้ค่ะ ช่างลงมือถอดอะไหล่ค่ะ ลงมือถอดในส่วนของตู้หลัง ในส่วนของตู้แอร์หลังค่ะ ก็ทำการยกออกมาเรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวช่างจะได้ลงมือทำการแกะตู้แอร์ออกมาล้างความสะอาดเช็ครั่วค่ะ
ถ้า23ไอ้กับเปิดลมหน้าส่งมา
ตัวตู้แอร์ตู้หลังนะครับ
พี่เข้าใจหรอ
ที่อยู่ด้านบน
พี่เปิดลมหน้าส่งมาปุ๊บตัวเองเนาะ
หัวคนขับนะครับช่างรื้อถอดออกมาเดี๋ยวจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็นำไปเช็ครั่วนะครับ
ตรงนี้มันก็จะได้เย็นได้เข้าใจหรอ พอได้เย็นปุ๊บ เกลียวมันจะกลืนพี่หูแล้วว่าคน36องศานี่อยู่
ตู้ค่อนข้างสกปรกนะครับคันนี้ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ น้ำออกมาดำเลยนะครับ ตัวเปลือกตู้แอร์นะครับ ก็ฉีดล้างทำความสะอาดฝุ่นที่เกาะออกให้นะครับ จากรื้อออกมานะครับถ้าไม่รื้อก็ไม่ได้ทำความสะอาดแบบนี้นะครับ ตู้แอร์หลังของรถตู้ โตโยต้านะครับ หลังจากฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ ก็นำมาเช็ครั่วนะครับ ตู้แอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ วันนี้ยังไม่รั่วนะครับ
ตัวนี้นะคะก็ถอดในส่วนของคอมแอร์ค่ะ คอมแอร์ก็ทำการ ถอดออกมาเรียบร้อยค่ะ ทำการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมค่ะ มีน้ำมันคอมออกมาอยู่ค่ะ น้ำมันคอมออกมาน้อยค่ะ เดี๋ยวจัดการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมทิ้งไว้ค่ะ รถตู้ค่ะ ช่างทำการตรวจเช็คในส่วนของกรองแอร์ค่ะ สภาพกรองแอร์ค่ะ กรองแอร์ยับไม่ได้ลูบ กรองแอร์นะคะ อุดตันมากๆค่ะ มีเศษใบไม้ เศษฝุ่น เศษ ขนนกค่ะ เข้ามาอุดตันด้านในค่ะ แบบนี้นะคะ ต้องแนะนำให้ติดในส่วนของตะแกรงค่ะ ก็เดี๋ยวได้ทำการส่องกรองดูภายในตู้แอร์หน้าค่ะ
ช่างทำการส่องตู้แอร์นะครับ ใช้กล้องส่องเข้าไปข้างในนะครับ ก็เห็นสภาพตู้แอร์นะครับ จะเป็นเมือกนะครับ แฉะสกปรกนะครับ บริเวณ ตู้แอร์นะครับ ชัดเจนนะครับ
ในส่วนของรถตู้นะคะ ช่างก็ทำการถอดแผงแอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ นี่จะเป็นสภาพแผงค่ะ
รถตู้ commuter หลังจากที่ช่างถอดอะไหล่ออกมานะครับ คันนี้เราจัดอะไหล่มาตรฐานให้กับรถตู้ commuter คันนี้ครับ คอมแอร์เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซ่นะครับ คอมแอร์ใหม่ครับ ตรงตามสเปคครับ ตัวคอมแอร์ใหม่นะฮะตัวนี้ส่วนแผงแอร์นะครับแนะนำให้เปลี่ยนนะแผงแอร์แนะนำให้เปลี่ยน สภาพแผงแอร์เก่านะครับมีคราบดำๆชื้นๆนะครับสกปรกอุดตัน ตัวนี้เป็นแผงแอร์ที่ติดรถนะครับซึ่งเปลี่ยนมาแล้วนะไม่ได้ใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่ ถ้าอะไหล่มาตรฐานเดนโซ่นะฮะเนี่ยถ้าอะไหล่มาตรฐานเดนโซ่จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ ถ้าเปลี่ยนคอมแอร์ นะต้องแนะนำให้เปลี่ยนแผงแอร์ด้วย นี้ชุดคอมแอร์ใหม่นะครับที่จัดให้ ตัวนี้เป็นคอมลูกเก่านะครับ ที่มีการดัดแปลงนะฮะ ทำกล่องทำระบบสายไฟ นะตัวนี้ คอมใหม่นะฮะก็จะมาทั้งชุดเลยนะฮะ ชุดของเขาจะมา ตามมาตรฐานของเขาเลยนะครับแบบนี้เลย คอมใหม่นะฮะสภาพประเกนเสื้อสูบก็ใหม่ นะครับ ตัวคอมติดรถนะฮะตัวนี้ก็ จะเป็นสนิมสีแดงๆแล้วนะอันเนี้ยชิ้นส่วนภายในตัวคอมก็จะเป็นสนิมนะครับ เราจะเห็นแล้วว่าสีแดงๆพวกนี้นะ เป็นสนิม ถ้าคอมใหม่นี่จะ ขาวนะฮะขาวที่นิ้วเนี่ยนะใสขาว นะฮะอันนี้คือคอมใหม่ ดูสภาพสามารถสังเกตได้นะครับ สามารถสังเกตได้ คันนี้ช่างถอดแผงแอร์ออกมานะก็เจอสภาพหม้อน้ำ รั่วนะหม้อน้ำรั่ว เพราะว่าแผงแอร์มันบังไว้นะก็ไม่เห็นตอนนี้เราเห็นสภาพแล้วหม้อน้ำรั่ว ฝั่งนี้ไม่มีคราบนะครับฝั่งนี้ไม่มีคราบ เราจะเห็นแล้วนะว่าในหม้อพักน้ำจะมีน้ำสีชมพูชมพูแบบนี้นะฮะ เนี่ยแบบนี้นะ แล้วก็ รั่วออกมาที่หม้อน้ำนะครับเนี่ย น้ำสีชมพู เนี่ยแบบนี้ อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนหม้อน้ำนะฮะแนะนำให้เปลี่ยนหม้อน้ำเลยนะครับ อันนี้ จุดนี้ก็มีโอลิงรั่วนะฮะเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนโอลิงด้วย นะ อันนี้ต้องแนะนำให้เปลี่ยน วาล์วฉีดน้ำยาแอร์นะฮะเดี๋ยวตู้แอร์เดี๋ยวจะได้ถอดออกมาล้างทำความสะอาดเช็ครั่วนะครับ รถตู้คันนี้เดิมๆจะมีกันร้อนนะฮะอันนี้คือแผ่นกันร้อน นี่คือแผ่นกันร้อนแต่เนี้ย หลุดไปแล้วนะเหลือบางๆแล้วเนี่ยเหลือบางๆแล้วเนี่ย เหลือบางๆ นะ คือไม่สามารถกันความร้อนจากหลังคารถนะฮะ บนหัวคนขับก็จะร้อนนิดนึงนะครับ และตรงนี้คือในส่วนของตู้แอร์ เนี่ยตู้แอร์ที่อยู่ตรงบนหัวเนี่ยก็จะไม่มีฉนวนเลย นะ ไม่มีฉนวนเลย อันนี้ให้ดูเนาะว่า อันนี้ฉนวนปกติมันจะหนาแบบนี้นะเป็นผ้าห่มหนาแบบนี้นะฮะหนาแบบนี้ นะ ก็ติดไปทั่วนะติด เว้นไว้นะฮะติดเว้นไว้ นะครับ นี่คือสภาพการร้อนบนหลังคาที่ถือว่าไม่ค่อยดีเนาะตรงนี้ก็ไม่มี ทำให้บริเวณบนตู้แอร์นะกล่องตู้แอร์จะอยู่บนนี้นะ เจอความร้อนบนหลังคาก็ทำให้สูญเสียความเย็นแล้วในส่วนตรงนี้นะฮะปกติมันต้องหนาประมาณอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะตรงนี้บางเลยนะฮะ มาดูใกล้ๆนะบางเลย มันไม่มีความหนานะอันนี้มันบางไปเลยนะบางไปเลย เนี่ย น่าจะถูกถอดออกแล้วชิ้นนี้นะฮะชิ้นนี้น่าจะถูกถอดออกเพราะว่า มันมีการติดตั้งทีวีติดตั้งอะไรอาจจะเกะกะช่างนะ ก็น่าจะเอาออกไปละปกติมันต้องหนานะหนาอย่างน้อยประมาณ1 เซนนะ1 เซนครับผม ควรติดตั้งนะอันนี้ควรติดตั้งฉนวนกันความร้อน ครับเพื่อ ลดความร้อนบนหลังคานะที่ลงมายังตู้แอร์ นะ อันนี้คือส่วนด้านหน้า นะส่วนด้านหน้านี้ก็เป็นที่บังแดดเนาะรูของที่ปรับบังแดดเนี่ยด้านบนนี้ก็จะไม่มีกันร้อนอะไรแล้วนะอันนี้ก็เป็นแผ่นเหล็กที่เขาทำยึดทีวีนะทำยึดทีวี นะแล้วมันอาจจะ น็อตอาจจะไปเกี่ยวกับ ตัวผ้าห่มเนาะตัวผ้าห่ม ทำให้ผ้าห่มฉีกขาดหรือว่าหลุดลุ่ยนะเขาก็เลยเอาออกนะ อันนี้ ควรติดตั้งฉนวนกันความร้อนครับคันนี้แนะนำนะฮะควรติดตั้งฉนวนกันความร้อนในส่วนบนหัวคนขับนะฮะ แล้วก็ในส่วนตู้แอร์ จริงๆมันก็ควรติดทั้งคันนะครับนะควรติดทั้งคันนะหรือติดใหม่หมดนะฮะ แต่อยู่ที่การตัดสินใจของ ผู้ที่ มีอำนาจในการตัดสินใจซ่อมคันนี้ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างฉนวนกันความร้อนนะฮะ ที่ ลดความร้อนได้ดีกว่าผ้าห่มนะเนี่ย จะหนาประมาณนี้เหมือนกันนะหนาพอๆกับผ้าห่มแต่ ลดเสียงนะแล้วลดความร้อนได้ดีกว่า ตัวนี้เป็นมอเตอร์พัดลมตู้หลังนะครับ ถ้าหยุดหมุนก็ไม่มีลมออกมานะครับ ใช้งานมานานเนาะอันนี้เป็นของใช้งานมานาน นะ อยู่ที่การตัดสินใจนะ จะเปลี่ยน ก็เปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนก็ใช้ของเดิมเดี๋ยวช่างจะได้ทำความสะอาดใช้ของเดิมมี2ตัวนะครับตัวนี้ มีซ้ายขวานะมอเตอร์มีซ้ายขวา นะ ก็ ถ้าหยุดหมุนก็ลมไม่ออกเนาะหยุดหมุนก็ลมไม่ออก ก็ต้องรื้อหลังคาลงมานะฮะเปลี่ยนตัวมอเตอร์พัดลม วันนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะฮะจะได้ รับประกัน นะครับแล้วก็ถ้ามันหยุดหมุนขึ้นมาก็ อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันนะฮะในตามระยะเวลาที่กำหนดก็จัดการเปลี่ยนให้ฟรี สภาพของ ตู้หลังนะครับ
เพราะอันอยู่มันมีเพิ่ม
ตัวพัดลมตัวนี้นะถ้าเกิดว่าเสียก็ต้องรื้อแผงออกมาแบบนี้นะเพื่อเปลี่ยน นะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านบน ในส่วนของตอนหน้านะครับตอนหน้าก็จะมีพัดลมอยู่1ตัวนะฮะตอนนี้ช่างถอดออกไปแล้วนะ จะอยู่ตรงที่ กลมๆตรงนี้นะที่กลมๆตรงนี้เป็นที่อยู่พัดลม ตัวนี้ถ้าเสียก็ถอดเปลี่ยนได้ไม่ยาก นะถอดเปลี่ยนได้ไม่ยาก แต่ถ้ามันเสียมันไม่ทำงานแล้วรถเราใช้งานอยู่นะฮะเราก็ ไม่มีลมออกเนาะพอไม่มีลมออกก็ ไม่มีลมออกช่องลม ก็ไม่เย็น มันพร้อมจะหยุด การทำงานได้นะครับตามอายุการใช้งาน รถก็ใช้งานไป 500,000 กว่าโล นะครับ อยู่ที่การตัดสินใจครับ ถ้าเปลี่ยน ก็ใช้งานกันแบบไม่สะดุด เพราะว่านับกันยาวๆนะนับกันยาวๆเลย ถ้าไม่เปลี่ยนก็ใช้ของเก่าก่อน